เดี๋ยวรอ รออีกคนหนึ่งใช่ไหม เอาความช่วยเหลือแล้วกัน แบ่งทีมมา
ที่ใครลงลงมาจากผู้ใหญ่อะ
ผูกว่าได้
หวานมาหาวันแม่เราบอกบอกหวานอยู่เราอ่ะ ยา
ก็คุณตาอายุเจ็ดสิบกว่านะครับแล้วก็คุณยายอายุหกสิบกว่าซึ่งเป็นสามีภรรยานะครับ ได้พากันขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ กลับมาจากบ้าน พนนโดนะครับแล้วจะกลับมายังบ้านหนองหนองแวงหนองแวงหนองแวงซึ่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามทางนี้นะครับปรากฏว่า ท่านก็มาถึงฝายนะครับคุณตาก็ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ โดยมีคุณยายนี่นั่งซ้อนท้าย ปรากฏว่ากระแสน้ำฝายน้ำล้นนะครับ มันพัดเชี่ยวกราดนะครับ แล้วก็ทำให้รถจักรยานยนต์นี่เสียหลักนะครับ แล้วก็คุณยายก็หล่นลงไป คุณตาก็จะไปคว้ามือคุณยายไว้เป็นการช่วยเหลือภรรยานะครับ แต่ปรากฏว่ามันสู้แรงน้ำมันมันพัดเชี่ยวกรากไม่ไหวนะครับ แล้วก็ทั้งคนทั้งรถจักรยานยนต์นะครับ ก็พัดตกลงไปนะครับ
ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้รู้ว่าที่ตรงนี้คือมันเสี่ยงอันตรายมันชีวิตทั้งชีวิตนะคะ ก็ควรแบบว่า คือที่ตรงนี้ที่เกิดเหตุมันก็อันตราย ถ้าเราไม่มีมันเป็นฝายน้ำล้นนะคะ ไม่มีแม้แม้แต่สะพานที่จะเกาะไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นก็คือ ถ้าอย่างน้อยก็คือควรมีที่วัดระดับน้ำให้คนคนที่ผ่านไปผ่านมารู้ว่าระดับน้ำเท่านี้ก็ไม่ควรผ่าน หรือทำเป็นสะพานแขวนขึ้นมาที่ที่จะข้ามได้สะดวกเวลามีน้ำหลากนะคะ คืออยากฝากผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เหตุการณ์นี้อยากให้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นกับปู่กับย่าของหนูก็คือ อยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหลังจากนี้ก็คือต้องมาดูแลอย่างใกล้ชิดหรือว่าต้องมาสะท้อนผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ